เก็บจ้อย โอ้ยเนาะ จอดรถจะซื้อกับเก็บบัน ตอนไหนเถอะ เก็บไปเก็บบ้าเถอะ เออ ยังมาเอจอดรถจะซื้อยังไม่ได้ลงอยู่เก็บหรอ ไว้คักเลยสภปราสาทเอ้ยเป็นป้อมยามนะครับ ป้อมยามปราสาท
เจ้าที่ตำรวจนะครับ แล้วก็กล้องตรงนู้นด้วยอีกตัวนึงเห็นไหม
อ๋อแล้วแล้วตอนนี้มีมีแต่ให้ผมดูหน่อยได้ไหม
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยว
ต้องต้องไปขอด้วย
พี่มันก็ต้องเสียเวลาพี่เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่เซ็ตไม่เซ็ต ไม่เซ็ต
บ่ได้นี่ อะ
อีกอย่างนึงนะพี่เด้อ
ไม่เซ็ตมาเนี่ย
บ่ไปพ่อเจอกล้องคือเก็บเลยนะครับเป็นเอียง
เดี๋ยวพ่อถามผมเดี๋ยวผมกำลังอธิบายพี่ไปอยู่
พอพอเห็นกล้องปุ๊บเก็บได้ปุ๊บเนี่ยหมายถึงเอียงผมก็อยากหูนะ
ก็พักเที่ยงแล้วพี่พวกผมกินข้าวด้วยไง
เอาผมจิหูจักอยู่เนาะเพราะว่าเจอกล้องปุ๊บมาเก็บเนาะผมก็สงสัยน่ะ
นี่มันตัวเดียวกันเด้อ แต่ระดับ สารวัตร รองผู้กำกับผู้
เอาสงสัยว่าพอเจอกล้องปุ๊บเป็นหยังคือฟ้าวเก็บ
ผมยังไม่เคยเจอคุณเลยผมถึงเก็บของ
ใช่ใช่ก็ดูได้
ผมยังไม่เห็นคุณเลยผมเก็บเนี่ย
ดูได้ยี่สิบสี่ชั่วโมง
โอ้ยแถวไหน เอาพูดได้สิบ้าเจ้าว่าดีๆนะถามดีๆก็ได้ สิมาบ้าได้ไงยังไงความบอกของตำรวจที่นี่ ผมก็สงสัยว่าพอเจอกล้องไปยังคือเจ็บผมก็สงสัยแค่นี้มาว่าบ้าหรือไงได้ยังไงล่ะ เออครับตอบเพียงสั้นก็สิเป็นหยังล่ะครับก็ว่าว่าได้เวลาเก็บผมก็สิได้หูจัก แต่ผมบ่ฮู้น่ะ แต่ผมสงสัยแค่ว่าพอเห็นกล้องไปยังคือฟ้าวเก็บแค่นี้จะมาด่าประชาชนว่าบ้าหรือไงได้จังได
ใครใครด่า
เนี่ยคนเนี่ย
ไหนคนไหนเนี่ย
เอาบอกว่าบ้าหรือไงเนี่ยบ่ได้ด่าบ่ เนี่ยนายดาบนั่น ก็แค่ผมถามว่าเวลาเจอกล้องไปยังก็ต้องรีบเก็บผมก็อยากฮู้แต่บอกว่าถึงเวลาแค่นี้ก็จบแล้วนะครับเดี๋ยวมาว่าบ้าหรือไงได้ไง ประชาชนประชาชนสงสัยถามมาได้เลยบ่
ถามผมนี่ถามถามผม
เออ
พี่แกมาคุยกับผมรอบนึงแล้วนี่เพิ่งจะมารอบสอง
คุยด้วยเหตุด้วยผลครับหัวหน้า
มารอบนั้นแกก็มาก่อนเที่ยงได้เรื่องของพอเลิกเหมือนกัน
นั่นแหละพี่ผมไม่ได้รู้
แต่วันนั้นแกมาเนี่ยผมให้แกถ่ายเป็นเกือบชั่วโมง
คือทุกคนทำตามหน้าที่
แต่วันนี้พักเที่ยง
ครับ
เข้าใจไหม
บอกผมก็แค่สงสัยว่า
ไม่มีหรอกประวัติผมก็ไม่ค่อยเจอคนมาถ่ายก็เลิกไม่มีไม่มี
ผมผม ผมสงสัยเข้าใจว่าผมสงสัยว่า เจอกล้องปุ๊บไปยังก็ต้องรีบเก็บด้านแค่นี้เนี่ย
ครับพี่
จะมาว่าบ้าหรือไงเนี่ย
พี่แกได้พี่
โอ้ยมันก็มันก็เกินไปครับสิมาว่ากับประชาชนแบบนี้ทำยังอ่ะ
เราพักเที่ยงเนาะ
ผมผมอ่ะบ่ได้มาหาเรื่องผมจะหาเรื่องตำรวจได้ยังไง
เอาเที่ยงแล้วเข้าใจกันแล้วเข้าใจกันแล้วโอเคเนาะ
อ่าเข้าใจ นั่นแหละ ไอ้กำกับ
อย่าไปคิดเยอะอย่าไปคิดเยอะ
ไอ้
ไม่ไม่ไอ้รอบที่แล้วผมก็เข้าเวรพี่แกก็มาถ่ายพอดีผมก็ได้สวัสดีพี่แกอยู่ว่าเป็นไงเนาะเออคุยกัน
เออมาเจอ ก็ผมก็คุยคุยดีๆอยู่
แล้วในนี้เราก็มาแก้ข่าวเนี่ยว่า แกว่าเรามีกล้อง มีกล้องตรงนี้นะปรากฏตรงนี้ผู้บังคับบัญชาสามารถดูแบบ
ครับ
real time ได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเลย
อ่า
ผมใช้ใช้สองอย่างเลยทั้งกล้องนี้ทั้งกล้องที่ผมยกมานี่ได้
เนาะ เออ แล้วตัวนู้นด้วยไอ้ตัวที่ไปตั้งตรงถนน
มีกี่ตัวด้วย
ครับสองตัวครับ
ด้วยเนาะ ไอ้คือความก็ไอ้ด่านนี้เป็นด่านที่แบบ ถ้าพูดไปแล้วสำหรับความคิดผมนะ perfect ที่สุดแล้วระดับรองผู้บัญชาการผู้บัญชาการมาตรวจหมดแล้วนี่คือจุดตรวจเยี่ยมตั้งแต่ผบตรเรามีนโยบายครั้งแรกที่ว่ามีกล้องนะ อันนี้พิเศษสุดเลยครบทุกจุดประเภทกล้องไม่ต้องกลัวมีครบเนาะ
อืมก็
เอาเข้าใจ
ไม่ ไอ้ก็จะได้จะได้รู้ว่าอาจจะมีกล้องเนาะ
อ่าครับครับครับ
แล้วทีเนี้ย ถ้าถ้าสมมติว่าเดี๋ยวผมจะทำเรื่องแล้วถ้า replay ดูเนี่ยแต่เดี๋ยววันนี้นะ
อ่า
อ่าในวันนี้นะอ่าในบนโต๊ะด้วยเดี๋ยวไป replay ดู
ครับ
อ่าวันผมถามตรงๆวันนี้มีการเปรียบเทียบปรับไหมยืนยัน
ไหนวันนี้เหรอ
ครับ
อ๋อวันนี้ไอ้ถามว่าที่ที่ปรับไม่มีอยู่ช่วงหนึ่งแล้วพนักงานสอบสวนมานั่งตอนนี้พนักงานสอบสวนออกไปแล้วเราไม่มีการปรับแล้ว
มีไหม อ่าเดี๋ยววันนี้ผมจะทำหนังสือนะ
ได้ได้ได้พี่พี่สามารถทำหนังสือได้เด้อไปขอผู้
เออ อ่าจะทำหนังสือนะว่า
กล้อง
กำกับเด้อ
กล้องกล้องไม่เสียนะครับ
ไม่เสีย
กล้องไม่เสียนะเห็นอยู่นะครับกล้องไม่เสีย
ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้อยู่แล้ว
ครับผมใช้ได้ เพราะว่าคำสั่งของผู้บัญชาการภาคสาม
ครับว่า
มีคำสั่งมาว่าห้ามปรับณจุดตรวจเด็ดขาด ผู้กองบ่ฮู้ป่ะครับตัวนี้
โอ้ยคำว่าจุดตรวจมันหมายถึงจุดตรวจข้างทางของผมนี่เป็นสถานีบริการประชาชนครับผม
ไม่ใช่ไม่ใช่
นี่กับจุดตรวจที่กันแหละสถานสถานีบริการประชาชนนี่อย่างไปตั้งกันบางใดผมจะพูดน่ะ
ตั้งตรง
ตั้งจุดตรวจแบบนี้เราเปรียบเปรียบเทียบปั๊บอ่ะ
มัน
หาตรงนี้ไหมผม
มันมันเข้าใจแต่ว่า
ไอ้นี่มันแมนอยู่ครับแต่การปฏิบัติเนี่ยมันเป็นจุดตรวจ
มันเป็นจุดตรวจจุดตรวจ
ครับ
เอาขัดพับกับว่าได้พับอยู่ปุ่นพับอยู่ข้างใน
เอา โอ้เจ้าเขาข้าว่าใส่กล้องไปนั่นเนาะโอ้ยบ่ได้ปั๊บอยู่บางพุ่นปั๊บอยู่พี่ปะนะ
ความหมายของผมเขาพับพับเขาเรียกปรับในสถานีใช่ไหม ใช่ไหม
เขาให้ออกใบสั่ง ถ้าถ้าถ้าพบประชาชนกระทำความผิด
อันนี้เป็นสถานีนี่เป็นสถานีนะเป็นสถานี
ตามพรบจราจรนะครับ
ไม่ไม่
โอ้ยพระเจ้าเอาเบาไปกัน ผมบ่ฮู้ล่ะผมจังถาม
ตรวจที่น้ำเขาเดี๋ยวนะ
เอาเอาเอาโอเค
เดี๋ยวเดี๋ยว
มันเป็นมันก็เป็นคำสั่งของผู้บัญชา ผู้บังคับบัญชาของพวกท่านเองนะครับ
จะทำเรื่องนะจะทำเรื่องเกี่ยวกับเดี๋ยวไปหาผู้การจังหวัดนะครับเรื่องจะตรวจสอบนะครับในวันนี้เนาะด่านอาผู้
เออเออ ครับ
ร้อยตำรวจเอกนะครับวรัญยู
ครับผมเหมือนเดิมเจอกันอีกแล้ว
นะครับภูสมจิตเหมือนเดิมเพราะว่าท่านก็อัธยาศัยดีไม่ได้เหรอ
เจอ เจอครั้งที่สองแล้ว
เออก็อัธยาศัยดีแต่ว่าเนื่องจากวันนี้
เอารถคันเอ็ดไม่ได้เอาคันนั้นมาบ่
จะมีการ เปรียบเทียบเนาะโต๊ะครับ อ๋อมีหลายคันนะครับ
แต่ลงมาถ้าประชาชนเท่าไรเขาคำตอบดีๆมันก็บ่มีอารมณ์มีหยังขึ้นดอกแต่นี่มาว่าผมเนี่ยจะบ้าหรือไงว่าเอามันเป็นบ้าก็ผู้ผู้เบ้าแล้วบ้าเนาะประชาชนถามสิมาว่าเป็นบ้าอะไรจังได
เอาละเจ้าจะว่าหลายหลายเห็นว่าจะใช้กล้องกันได
เอาเบ้าหลายยังพอเบ้าความจริง
อันนี้ว่าผมจะมีอัดเสียงด้วยกันเด้อเนี่ยเด้อ
อ๋อได้หมด
เออ
ผมกับบริสุทธิ์ใจผมจะกล้าเว้า
ครับครับอธิบายฟังอธิบายฟัง เนาะ
แล้วท่านเป็นผู้บังคับบัญชาเป็นอย่างคือบ่อบรมลูกน้องท่านเมื่อกี้เนี่ยนายดาบว่าผมน่ะ
ก็ไม่ได้ไปปากผู้ใดบอกหรอกเห็นว่ามันมันมันเจ็บมากกันนั้นบ่แล้วเขาว่าแล้วทีนี้เขาได้พูดให้เจ้าไหมล่ะ
บอก ผมสิบอกว่าเออ
เขาได้ว่าเจ้าบ่
เอาก็ว่าผมแต่ผมถามมาเอาผมลงมาเนี่ยเป็นอย่างคือเจ็บครับเห็นกล้องนี่
เออผมก็ได้ยินเด้อว่าที่นี่เด้อแต่ว่า
เอากับผมบอกแล้วเนี่ยว่าลูกน้องท่านว่าผมเนี่ย
โอ้ยเอาล่ะพ่อจะมาเถียงกันใจกล้องไร
เอา
ผมขึ้นไปขึ้นศาลแจ้งจับตำรวจอยู่เด้อนี่ขึ้นมานี่มึงเจ้าอย่ามาล้อเลียนเด้อมึงข่อยบ่ได้ไปเลยข่อยบอกเลยนะ
เออขันมาเล่า
แค่แค่อุดมคติตำรวจเอาให้ได้อุดมคติเอาไป
เอาอย่างนี้นะ เออขันมาเล่าว่าเล่าว่าเจ้าเนี่ยขันว่าเจ้านั่นเจ้าก็แจ้งความดำเนินคดีได้เลยเด้อ
เออแจ้งในดาบ
เออ
ในดาบยังครับ
ซื้อหยังครับซื้อหยังนามสกุลหยัง
ผู้ใดว่าเจ้าเมื่อกี้เจ้า
คนเมื่อกี้เนี่ย
เออ ไหน
คนซีอ้วนๆแม่เนี่ยอ้วนๆเตี้ยๆน่ะเมื่อกี้ซื้อไว้จังไดล่ะ
เอาไปที่แค่ใดแต่ว่าคำว่าคำว่าคำว่าบ้าจริงๆเนี่ยมันไม่มีในพจนานุกรมว่าเป็นคำดูหมิ่นนะ
เอ้ย
เอาเขาก็บ่ได้ว่าดูหมิ่น
เออเข้าใจว่าล่ะ
หมิ่นประมาททำให้ด้อยค่า
เออ
ผมก็บ่ได้ว่าเพิ่นว่าดูหมิ่นแต่ว่าเพิ่นมาว่าผม ผมว่าจังซี่ผมบ่ได้ว่าว่าหมิ่นผมเด้อผมบ่ได้ว่าดิล่ะ
เอาละเอาละ ผมผมบอกต่อพ่อจะบอก
ผู้กองก็สิเหงาไปฮอดหมิ่นประมาทผมก็บ่ทันได้ว่าเลยว่าหมิ่นประมาท
เอาละพ่อแล้วผมผมจะบอกกับพวกเจ้าเรา เจ้าจะมันไร่คนกว่าอยู่นี่สิรับตั้งสัมภาษณ์เขาอยู่นี่สิ
ไม่ไม่ใช่เจ้าเจ้า
เออเจ้าก็เว้าไปอีกเนาะ
เอาละเอาละพ่อละไป
แม่สมมติว่าผมถามมาเอาไปยังคือเก็บครับเจอกล้องเออถึงเวลาแล้วครับเมื่อกี้ แค่นี้ก็แล้ว
เออเจ้าก็บอกว่า
นี่ยังไงจะบ้าหรือไงเขาจะเก็บนี่ยังเว้าไปเลยนะ ไปสิบ่ขึ้นเป็นแบบนี้ เป็นถึงนายดาบนะครับมันเป็นการรับราชการตำรวจมาบ่บ่มันหน่อยปีกว่าจิตตีนายดาบได้นะแต่วุฒิภาวะแบบนี้มันกับประชาชนเฮารับบ่ได้ในคำเว้าคำจานะ
เอาละพอละเอาพอสมควรก็สมควรก็
เป็นไอ้ เป็นตู้ย่ามของสภ.ปราสาท เออเขาก็สงสัยนะแค่แค่จอดรถอย่างยังไม่ทันได้ลงเลยนี่เอาเก็บมันเรื่องตึงตั้งผมก็สงสัยเอาไปยังเจอกล้องไปยังคือเฝ้าเก็บผมก็ถามแค่นี้
แล้วสงสัยได้สงสัยได้
จะเลิกอยู่แล้วแต่รถเยอะผมก็มันก็ต้องช้า
ถ้า นั่นแหละครับผมก็สงสัยสงสัยว่าไปยังพอแค่เจอกล้องปุ๊บไปยังคือเฝ้าเก็บมาเรื่องตึงตั้งเป็นว่าไรเป็นยังคือต้องเฝ้าขนาดนั้น
ที่มาเห็นเขาเก็บก็คิดว่าเขาเก็บแต่ในความจริงอ่ะเขา
ยังไม่เก็บครับยังไม่เก็บยังไม่เก็บกล้องผมถ่ายมาจะพุ่น
เจ้าราชการเจ้าหน้าที่ก็ตอบว่าอ๋อพอดีผม
ครับเออก็เว้าดีๆมันก็จะเป็นจะมาว่าจะบ้าหรือไงยังสิมันกับมันมันไปสิไปนั่นมันมันเป็นคำเบ้ามาหนาฟังเลยน่ะ แล้วผมก็ยังไม่ได้บอกเลยว่าเป็นคำมินนี่อย่างแค่ว่าสิมาตอบมันสิอะไรจังใดมันก็แค่นี้เอง แล้ว ในเมื่อผู้บังคับบัญชามันมีมีการ มีมีมีสั้นระดับยศนะครับก็คือหัวหน้าหัวหน้าด้านเป็นร้อยตำรวจเอกเป็นผู้ควบคุมอยู่นี่ ในเมื่อมีการ ใช้กิริกิริยาวาจาที่บ่เหมาะสม ผู้ที่มีอำนาจสูงสุดก็ต้องทำการอบรมนะตามหลักความเป็นจริงเนี่ย ว่ามันสิมาใส่ปกป้องผู้ใต้บังคับบัญชาไปอีก
ก็เลย มีโมโหมันก็น่าจะมีอยู่คนพูด
มันก็ สิบ่ให้ใจให้จังไดเนาะ
เพราะว่าไม่ได้อะไรเลยครับก็แบบ
ไอ้ขณะบอกว่าถามว่ามีการตั้งเปรียบเทียบปรับบ่มี ยอมรับว่ามี ยอมรับว่ามีบามีเพราะเขาอ้างว่าเป็นคำสั่งของผู้บัญชาการภาคสามนะบอกว่า มีคำสั่งเป็นหนังสือนะว่าบ่ให้ปรับบ่ให้บ่ให้เปรียบเทียบปรับตามไอ้จุดตรวจ เพิ่นก็ยังแถไถไปว่าบ่ได้ปรับอยู่พี่อยู่บางจุดตรวจแต่ว่าปรับอยู่นี้พะนะโอ้ กูก็จักสิเว้าภาษาหยังนำแบบ ดีนะแดดบ่ค่อยฮ้อน โอ้มา เป็นแต่ใจหายอีหลีก็ สิเว้าอีหยังกับเขา ซุ่มมื้อนี้ เว้าหลายกับ เฮาก็สิมีมีแต่เสียเปรียบล่ะครับ เฮาเว้าหยังหลายไปนี่เฮายังเสียเปรียบกับซุมมื้อนี้ ซุมใดบ่รู้จักนะซุมมื้อนี้ล่ะ แค่ถามว่าเจอกล้องไปยังคือเฝ้าเก็บแต่ ยังจะบ้าหรือไงยังมันเว้ายังโอ้
สวัสดีครับ
มันก็เกิดโอ้นั่น
กิติครับท่านกิติครับ
กล้องไปหัวสักเลยยังกำลัง
ศูนย์บ่ศูนย์บ่จังไหน
เว้ยสิเป็นศูนย์อยู่แม่อยู่เดี๋ยวมันส่ง เป็นแนวนี่
เออ เออนะ บอกแล้วอย่ามาแย่แตนแตน อย่ามาแย่แตน
เอาถามนี่แค่แค่สงสัยเนาะแม่นมาล่ะ
แม่นนะเนาะ
แกสงสัยไอ้ผมตั้งตั้งกล้องมาตั้งแล้วเลยจังเลยเดี๋ยวไปเก็บด้านมาลึงตึงตั้งเนาะ
เออ
ไปยังก็เฝ้าเก็บแท้กันแกเขาถามซ้ำนี่จังไหนจะบ้าหรือไงเขาจะเก็บยังมันเบาไปผมก็ฟังบ่ทันมัน
เออ
แต่ว่าคำว่าบ้ามันเต็มหู
แล้วแล้วไอ้ไอ้ผู้กองอ่ะทำเป็นสีมาอธิบายข้อกฎหมายว่าบ่แม่นหมิ่นประมาทบา
เออ
มันไม่ใช่
บ่ไอ้ไอ้ที่ว่าปั๊บแหม
เออ
เขาเขาบ่ได้ปรับอยู่หันเขาปรับอยู่นี่แหมเว้าได้จังไดสินี่เลยดิ
โอ้ ข่อยก็ศูนย์แต่เจ้าศูนย์แล้วนะ
โอ้ยเงือดไหล
เจ้าเจ้าศูนย์แล้วข่อยเลยศูนย์ศูนย์บ่ขึ้น บอกซื่อซะ
ไอ้ คำสั่งผู้บังคับบัญชาผู้บัญชาการภาคสามน่ะ
บอกว่า
มีคำสั่งเป็นหนังสือ
บอกว่า
ห้ามปรับณจุดตรวจเดียวเด็ดขาดแม่นบ่ล่ะ
โดยเด็ดขาด
อันนี้คือคือย่อๆออกมาน่ะ
ห้ามห้ามพนักงานสอบสวนไปนั่งปราบมาเลยแหละเอายังไง
ครับแม่นหาทำการเปรียบเทียบปรับ
อืม
อยู่บริเวณจุดตรวจโดยเด็ดขาดน่ะ
อ่า
แต่ผู้กองบอกว่าปรับปรับอยู่ปรับอยู่ป้อมบ่ได้ปรับอยู่หม่องตรวจมานะโอ้ยกูอยากเอาหัวโขกปูนตายเลยประเทศไทยนี่
ท่าน ท่านกิติสุนทรบอกว่ามันมีพิรุษนะเลยเลยร้อนตัวแม่นครับใช่ครับมีพิรุษครับผม คือเรารู้อยู่แล้วแหละแต่ว่าเราเราก็ไม่อยากจะอะไรแต่ว่าเมื่อมีประเด็นเราก็เลย
เดี๋ยวของผม ปิดอันนี้ก่อนโทรศัพท์มันห่อนเดี๋ยวไปไปช่องของคุณธนกิจนะครับ
อ๋อ อ้าว
เนี่ยไปไปเมืองต่ออยู่ทางพุ่น
บอกครับครับผม อ่าครับผม
เพราะว่าโทรศัพท์ผมสิขับรถแล้ว
ครับ
ผมได้เอาติดอันนี้บ่ได้เนี่ยมันมันหักมันเนี่ยเก่ามันบ่ดีแล้วนี่ตัวนี้
ครับ
มันบ่อยู่เพราะว่าไอ้ผู้นี้บ่ได้ครับมันถือได้
มันบอยู่
<laughs> ผมก็เลยสิโยนจากช่องนี้ไปช่องพุ่นได้มันผมปิดนี่ก่อน <laughs> บอกมาแล้วศูนย์
ศูนย์ศูนย์
ศูนย์ไหล
ศูนย์บวกขึ้นหนึ่งอีกต่างหาก
<laughs> กันเดียวศูนย์นี่บ่คือหนึ่งเลย
คือ